Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
ม่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องใครเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับช่อง
ไดมอนด์
โอ้ ไดมอนด์อะไร ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งตัว
มุกน้อยดั้มซิ่ง
รู้เรื่องเลย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นมันเที่ยวที่ 3 2 วันได้หนึ่งเที่ยวนะคะ เพราะว่าสมมุติอย่างขึ้นมันวันนี้ เข้าโรงแป้งไปก็จอดหนึ่งคืน ถึงได้ลงเทนะคะ แบบคิวมันเยอะอะ มันเสียเวลาตรงที่มันไร่มันเยอะ เข้าไปทีมีแต่ 100 กว่าคันอะ แล้วกว่าเขาจะปล่อยแต่ละแถว จอดข้ามวันข้ามคืนนะคะ ถ้าโชคร้ายหน่อยก็ 2 คืน <laughs> แต่ของมุกไปเที่ยวแรกไม่ติดคิวนะ วันนั้นโชคดีรอ 2 ชั่วโมง ก็ได้เข้าเทช่วงค่ำ ทีนี้ไปเที่ยวที่ 2 เขาปิดโอทีอ่ะ เขารับรถแค่ถึง 5 โมงเย็นนะคะ เขาไม่เปิดโอ ก็เลยได้จอดค้างคืนหนึ่งคืน ไปบ่าย 3 ของวันนี้ได้เท บ่าย 3 ของวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ต้องรอดูเที่ยวนี้ค่ะว่าเข้าไปโรงแป้งรถจะเยอะแค่ไหน ถึงจะรู้ว่าจะได้เทประมาณกี่โมง ไปเที่ยวแรกได้ 3 บาท 10 ตังค์นะคะ ไปเที่ยวสองวันต่อไปเข้าไปมันลงค่ะ เหลือ 3 บาท 5 ตังค์ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะลงอีกหรือเปล่า น่าจะลงแหละ เห็นว่ามันเริ่มราคาลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นิดเดียวค่ะ แล้วก็จะวิ่งไปขึ้นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ขึ้นสามที่ค่ะ ถอนสามที่วันนี้ อันนี้ที่แรกก็ได้ครึ่งรถแล้ว น่าจะเต็มคอกค่ะวันนี้ สงสัยจะได้เยอะกว่าสองเที่ยวก่อนหน้านี้มั้ง ตอนนี้ก็เอารถมาขึ้นมันที่ที่สองนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ พอๆ กับตัวเมื่อกี้แหละ ทำทีละนิดนะคะ มันก็เลยต้องแบบย้ายรถหลายรอบ ถ้าตรงไหนทำเยอะๆ ขึ้นรอบเดียวก็เต็มค่ะ อันนี้ต้องวิ่งไปสามที่ แล้วค่อยไปขาย เมื่อวานอากาศร้อนมาก แบบโคตรร้อนอะ วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ยังมีลมอยู่ แต่เมื่อวานแบบสุดๆ อะ มุกให้พ่อนะคะ ขับรถเลื่อนมาด้านหน้าให้ อยากถ่ายมุมด้านหน้า เวลาขับเองมันไม่มีคนถ่ายให้ไง โอ้ย เหยียบแฮงแท้ ย่านแต่รถติด โอ้ ขับรถ เหยียบ บัดทางแข็งๆ เหยียบแฮง บัดทางโล่งๆ ขี่รถบ่เหยียบ <laughs> เหยียบซะ ขับบ่เป็นตาจังเลย ขับรถดีๆ วะ เขาใหญ่ เบิ่ง เปิดประตูใส่ฝุ่นอีก
เอาอยู่เฮือนใหม่เด้อ ตีกัน ตีกันเอง
มันสิบ่ได้ใส่ซาเล้งนำดากไปอีกบ่
ฮักบ่ดูฮักเนาะ
ได้อยู่ 9 ตันกว่า บ่ฮอด 10
แข็งอยู่
นี่ นี่น้ำแข็ง เทแต่น้ำมา
เทน้ำมา เอาน้ำแข็งอยู่พี่
โอ้ย
เสียวแต่คอกนะ คอกมันเหลาไปเลย ข้าง
คอกมันจะอยู่ปานใดเยอะ มันยึดแค่นั้นเอง
มันบ่ได้ยึดตรงกลางนี่
คอกแบะออก
มันแตกแล้วข้างหลังอะ แตกสามหม่อง
ต้องเอาเสือกมาดึงโยงใส่กัน
เสือกดึงกลาง
เสือกมัดใส่กันเลยเลย
สเต้แล้วครับ สเต้ ถึงโน่นเลยวะ กาด
ขึ้นไปไว้ขึ้นแล้วมาไปจอด
ก็ไหว
เสียงมันหลับ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว โอ้ น้ำมุกจะออกไปขายโรงแป้งคนเดียวนะคะ ก็คือน้องเขย เอากระบะ คันเขียว ขนไปเอาคิว ตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันนี้ยังไม่ได้ลง <laughs> FC ว่าซาน <laughs> ก็น้องเขยขี่มอไซค์ไปจอดไว้โรงแป้ง แล้วก็ รอขับกระบะเข้าเทมัน มุกก็จะเอาหกล้อไปจอดเอาคิว แล้วก็จะขี่มอไซค์กลับมาบ้านนะคะ พรุ่งนี้ บ่ายๆน่าจะได้ลง วันนี้ยังไงก็ไม่ได้ลงอะรถเยอะ เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูว่าเยอะแค่ไหน รถล้นโรงแป้งอะ ไม่มีที่จะจอด คอกบอกไม่ไหวแล้ว คอกบอก จะออกข้างแล้ว ไม่ได้ยึดเหล็กกลางด้วย หอนคัก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแป้งนะคะ ดันนะ ขึ้น5 <laughs> ขึ้น6ไม่น่าไหว หนักนะคะ ลากยาว ลากยาว เสียงรถโคตรโหดอะ ทำมารอบนี้ขับมันค่ะ ตามตีนเลย ขับแบบสะใจอะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าโรงแป้งแล้วนะคะ มาคนเดียวค่ะ มานอนเฝ้าโรงแป้ง นู่นค่ะ ตั้งแต่ป้อมยามมานู่นสุดนู่น จนถึงนี่อะ แถวละ 10 คันนะคะ แล้วดูอะ กี่แถว <laughs> ให้ตายเถอะ ต้องวนไป เนี่ย รถโคตรเยอะ มันไร่ ต่อแถวไหนจ้ามันไร่ ต้องไปตั้งแถวนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งมันลาน แล้วก็รถพ่วงขนมันจากเขมรรอเข้า มันแยกอะ โซนใครโซนมันอะ มันไร่ก็จะอยู่ส่วนมันไร่นะคะ แต่ไม่รู้ต่อแถวไหนบ่ น่าจะแถวนี้แหละมั้ง ไม่รู้ ผู้ชายเยอะแท้ เดี๋ยวมุกจะจอดรถไว้นี่นะคะ อันนี้น่าจะแถวมุกมั้ง ต้องเดินไปดูแล้วน่ะ รถโคตรเยอะ เดี๋ยวไปถามเขานะว่าได้คิวที่เท่าไหร่